สวัสดีครับ วันนี้มีแนวคิดหนึ่งน่าสนใจมากเลยครับ มาจากข้อเขียนของคุณณรงค์วิทย์แสนทองเรื่องศิลปะแห่งการฟัง คือเขาบอกว่า ขณะฟังเสียงคนอื่น จงอย่าฟังเสียงตัวเอง และขณะฟังเสียงตัวเอง อย่าเพิ่งไปฟังเสียงคนอื่นเอ่อฟังครั้งแรกนี่ดูแบบขัดขัดๆกันนิดหน่อยนะครับ แต่พอมาคิดดูดีๆ เออ มันท้าทายวิธีที่เราฟังกันอยู่ทุกวันเลยนะ วันนี้เราลองมาเจาะลึกกันหน่อยไหมครับว่า เราจะเอาหลักการนี้มาใช้ทำความเข้าใจคนอื่น แล้วก็ตัวเราเองได้ดียังไง
อืม ใช่เลยค่ะ มันเหมือนไปแตะตรงจุดที่เป็นปัญหาของการสื่อสารเลยนะคะ คือปกติเรามักจะพยายามทำสองอย่างนี้ไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งจริง ๆ มันเอ่อมันทำได้ยากมาก การคุยกันวันนี้ก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วเราจะฝึกฟังแต่ละแบบให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
ดีเลยครับ งั้นเราเริ่มจากการฟังคนอื่นก่อนเลยไหมครับ ที่เจอบ่อยๆเลยคือเอ่อแทนที่เราจะแบบตั้งใจฟังเพื่อให้เข้าใจเขาจริง ๆ นะ แต่ในหัวเราเนี่ยมันวุ่นไปหมดเลยกำลังคิดว่าจะตอบอะไรดีนะเอ่อหรือตัดสินไปแล้วว่าที่เขาพูดมามันถูกหรือผิด
กลบเสียงของเขาไปเลย กลายเป็นว่าเราอาจจะพลาดประเด็นสำคัญ หรือที่แย่กว่านั้นคือ ตีความสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารผิดไปเลยก็มีนะคะ เพราะเรามัวแต่ฟังเสียงตัวเองนั่นแหละ
อืมจริงครับไอการที่เราจะสร้างสภาวะที่เรียกว่าพื้นที่ว่างในใจตอนฟังคนอื่นเนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงนี้เอ่อยากเหมือนกัน โดยเฉพาะตอนที่แบบบทสนทนามันกำลังเข้มข้น หรือมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวมาก
จริงค่ะ จริงมากๆ มันต้องอาศัยการฝึกฝนเลยนะคะ ที่จะแบบ อืม พยายามระงับความคิดเห็นตัวเองไว้ก่อน หรือความอยากจะพูดแทรกเนี่ย เก็บไว้แป๊บหนึ่งเพื่อเปิดพื้นที่ให้เราได้ยินได้รับรู้สิ่งที่เขาพูดออกมาจริง ๆ แบบครบถ้วน ไม่ใช่แค่คำพูดนะคะ แต่รวมถึงน้ำเสียงความรู้สึกอะไรพวกนี้ด้วย
ๆ ครับผม ทีนี้พอเราสลับมามองอีกด้าน เรื่องการฟังตัวเองบ้างล่ะครับ คราวนี้ปัญหามันกลับกันเลยนะ กลายเป็นว่าเออเรามักจะปล่อยให้เสียงจากข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์คำชม หรือแบบความคาดหวังของคนรอบข้างเนี่ย เข้ามาดังแข่งกับเสียงข้างในตัวเราเองซะงั้น
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เราเริ่มสับสน เริ่มแบบ เอ๊ะ แยกไม่ออกแล้วว่าจริง ๆ เราต้องการอะไร หรือเรารู้สึกยังไงกันแน่ กลายเป็นว่าเราอาจจะใช้ชีวิตตามเสียงคนอื่น มากกว่าเสียงของตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว
มันเหมือนกับว่า พอเราพยายามจะเงียบๆฟังเสียงหัวใจตัวเองใช่ไหมครับ มันก็จะมีเสียงตะโกนจากข้างนอกแทรกเข้ามาตลอดเวลา จนเราเองก็เอ่อไม่แน่ใจแล้วว่าอันไหนคือเสียงเราจริง ๆ อันไหนคือเสียงรบกวนกันแน่
อืม ธรรมชาติของสมาธิคนเราอะนะคะ มันมักจะโฟกัสได้ทีละอย่าง การที่เราพยายามจะประมวลผลทั้งเสียงข้างใน เสียงข้างนอกพร้อม ๆ กันเนี่ยมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หรือถ้าทำได้มันก็ไม่ชัดเจนอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ยินเสียงตัวเองจริง ๆ นะคะ เราต้องต้องกล้าค่ะ กล้าที่จะตัดเสียงรบกวนจากภายนอกออกไปก่อน หาเวลาเงียบๆให้ตัวเอง เพื่อฟังความคิดความรู้สึกหรือความต้องการลึกๆของเราจริง ๆ
อ๋อครับครับ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า กุญแจสำคัญจริง ๆ มันคือการเลือกสินะครับ คือเลือกว่าณตอนนั้นน่ะเราจะตั้งใจฟังใครเป็นหลัก ถ้าจะฟังคนอื่นก็ต้องเคลียร์ใจเราให้ว่างๆก่อน อย่าเพิ่งเอาเสียงเราไปปน แต่ถ้าเมื่อไหร่จะฟังตัวเอง ก็ต้องกล้าพอที่จะกันเสียงภายนอกออกไปก่อน
แม่นยำเลยค่ะ หัวใจของการฟังที่ลึกซึ้งจริง ๆ มันไม่ใช่การพยายามได้ยินทุกอย่างพร้อมกัน แต่มันคือความสามารถในการจดจ่อกับเสียงใดเสียงหนึ่งอย่างเต็มที่ณเวลานั้นๆ เหมือนที่ในข้อเขียนเขาสรุปไว้ดีมากๆเลยนะคะว่า เสียงที่ฟังชัดเจนที่สุด คือเสียงที่ไม่มีเสียงอื่นแทรก การฝึกแบบนี้บ่อยๆ เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจทั้งโลกข้างนอกแล้วก็โลกข้างในของเราได้ชัดเจนขึ้นมากๆเลยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกวันนี้ก็คือ การตระหนักว่าการฟังที่ดีเนี่ยมันต้องอาศัยการจัดการโฟกัสอย่างมีสตินะครับ คือถ้าจะฟังเขาให้เข้าใจจริง ๆ ก็ต้องวางเสียงเราไว้ก่อน แต่ถ้าจะฟังเสียงตัวเองให้ชัดเจน ก็ต้องกันเสียงคนอื่นออกไปก่อนทำพร้อมกันไม่ได้
ใช่ค่ะ และการฝึกฝนทักษะนี้นะคะ อย่างสม่ำเสมอ มันจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ทั้งกับความสัมพันธ์ที่เรามีต่อคนอื่น แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อตัวเองด้วย ซึ่งอันนี้เป็นรากฐานสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเลยนะคะ
ครับผม ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามอยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะครับว่า ในช่วงเวลานี้มีเสียงไหนเป็นพิเศษไหมครับ อาจจะเป็นเสียงของใครบางคนที่รอให้เราฟังเขาอย่างแท้จริง หรืออาจจะเป็นเสียงเงียบๆจากข้างในใจเราเองนี่แหละ ที่กำลังรอคอยการรับฟังอย่างตั้งใจ โดยที่ไม่มีเสียงอื่นมารบกวนเลยอยู่หรือเปล่าครับ